ร่วมสร้างนักสำรวจโดย น้ำดื่มตราสิงห์
สวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะพี่เจน
อ้าว สวัสดีค่ะ
อ้าวน้ำขิงถือกล่องนมมาเยอะขนาดนี้เอามาแบ่งคุณลุงกับพี่เจนเหรอทำไมน่ารักอย่างนี้เนี่ย
เปล่าค่ะ น้ำขิงเอามากินเองทั้งหมดนี่เลยค่ะ จะได้ไม่มีใครว่าน้ำขิงว่าเตี้ยอีก
ใครว่าน้ำขิงเตี้ยจ๊ะน้ำขิงยังเด็กอยู่เลยยังโตได้อีกเยอะเลยจ้ะ
เออ หนูรู้ไหมว่า ร่างกายคนเราเนี่ย ถ้าหนูกินเยอะขนาดนี้วันหนึ่งกินเยอะขนาดนี้เนี่ย ร่างกายมัน ไม่สามารถที่จะดูดซับแคลเซียมที่อยู่ในนมได้ครบหรอก คนเราเนี่ยวันหนึ่งก็ประมาณสัก3แก้วหรือ3กล่อง ไอ้ส่วนที่มันเกินเนี่ยร่างกายมันก็ ขับออกไป เราก็เสียไปเปล่าๆ
แต่ทำไมเพื่อนสนิทของหนูเนี่ย อายุก็เท่ากัน กินก็เก่งพอๆกัน ชอบว่ายน้ำเหมือนกัน แต่ทำไมเขาสูงกว่าหนูตั้ง 5-6 เซนเลยล่ะคะทำไมเด็กวัยเดียวกันถึงสูงหรือเตี้ยไม่เท่ากันล่ะคะ
มันอธิบายเนี่ยมันอาจจะมีปัจจัยสัก 3-4 อย่าง อันที่หนึ่ง อาหาร ถ้าเรากินอาหารดี อาหารครบถ้วนทุกหมู่ โดยเฉพาะ เรากินนมหรือกินปลาตัวเล็กๆที่มันมีแคลเซียม มันก็ไปช่วยบำรุงกระดูก ที่จะทำให้กระดูกเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ค่อยๆยืดตัวได้ อันนั้นก็คืออาหาร อันที่สองก็คือการนอน เด็กเนี่ยจะเติบโตเนี่ยเขาเติบโตเวลานอนตอนกลางคืน โดยเฉพาะ 4 ทุ่มถึงตีสองเนี่ย ฮอร์โมนตัวหนึ่งที่สร้างการเจริญเติบโตเรียกว่า growth hormone มันจะทำงานในช่วงตอนกลางคืนที่เราหลับสนิท ประการที่3ก็คือ การออกกำลังกาย ถ้าเราออกกำลังกายไม่ว่าจะเล่นบาสเกตบอลเล่นวอลเลย์บอลหรือจะ ชักเขย่อหรือจะว่ายน้ำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันทำให้กล้ามเนื้อร่างกายแข็งแรง ทำให้การเติบโตน่ะดีขึ้น และประการที่4หนูต้องไปสืบ พ่อแม่ปู่ย่าตายายคือกรรมพันธุ์ ถ้าเรามีกรรมพันธุ์ที่สูงพ่อแม่ปู่ย่าตายายสูงเราก็มีแนวโน้มที่จะสูงได้ง่ายกว่า
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าเราจะสูงเท่าไหร่
ไม่ยากเลยจ้ะ ก็แค่หาค่าเฉลี่ยของพ่อกับแม่ ก็จะกลายเป็นความสูงของเรา อย่างเด็กผู้ชายเนี่ยก็จะสูงกว่าค่าเฉลี่ย ส่วนเด็กผู้หญิงเนี่ยก็จะเท่ากับหรือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ย อย่างพี่เนี่ยพ่อสูง 170 แม่สูง 160 พี่ก็ควรจะสูงประมาณ 165 แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่สูงแค่ 158 เองจ้ะ
158โอ้มีแนวโน้มเท่ากับแม่แต่จะโตกับแม่อาจจะโตกับแม่แน่
คุณลุงคะ เจนเคยได้ยินพวกผู้ใหญ่เขาพูดว่า เด็กหนุ่มสาวถ้าโตเร็วเนี่ยความสูงก็จะหยุดเร็วด้วยจริงหรือเปล่าคะ
หมายความว่ามีประจำเดือนเร็วใช่ไหม คืออย่างนี้ ร่างกายคนเราเนี่ย เวลาตัวมันจะสูงเนี่ยตรงปลายกระดูกของแต่ละข้อ ปลายกระดูกก็จะขยายขึ้นเรื่อยๆ แต่พอมีประจำเดือนปั๊บ มันเท่ากับบอกว่าเฮ้ยเราเริ่มเป็นสาวแล้ว ตอนมีประจำเดือนแรกๆเนี่ยโอ้มันยังไอ้ปลายกระดูกก็ยังขยาย อาจจะเยอะเลยปีแรก แต่พอหลังจากนั้นประจำเดือนเริ่มมาสม่ำเสมอ มันบอกสัญญาณว่าฉันโตเต็มที่แล้วฉันเป็นสาวเต็มที่แล้วมันจะไปอีกหน่อยหนึ่ง และทีนี้ก็จะน้อยจะขึ้นน้อยแล้วก็จะหยุด
แปลว่าหนูกับพี่เจนก็ยังสูงได้อีกสิคะ พี่เจนคะงั้นเรามาเพิ่มความสูงกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะพี่เจน
ขอบใจจ้ะ